สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ พามาชม นะครับรีวิวการใช้งานหลังจากใช้รถมาแล้วประมาณ 40,000 กิโลกับ Mercedes-Benz C-Class นะครับ C220D ซึ่งยังมีขายอยู่นะปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีรุ่นไฮบริดอีกรุ่นหนึ่ง ไปแบบด่วนเลยนะครับ 40,000 กิโล กับรถเบนซ์นะครับ C class รุ่นนี้อันดับแรกนะครับก็คือ เป็น C class ตัวท็อปเลยนะ AMG นะครับก็จะมีหลังคาซันรูฟมีอะไรเงี้ยออปชั่นไปเปิดกลางอะไรกันดูได้นะครับ ที่แตกต่างเลยก็คือกับตัวปกติก็อย่างที่ทราบกันคือ ขนาดล้อนะครับทำให้รถเนี่ยเตี้ยลงเตี้ยกว่ารถปกติ นี่ปัญหาอย่างแรกเลยที่เจอเวลาขึ้นลูกระนาดนะครับ นี่นะฮะ ขึ้นลูกระนาด มันก็จะประมาณว่าคือรถต่ำรถเตี้ยเป็นรถกึ่งสปอร์ตเลยแหละฮะแล้วก็คือ มัน ต่ำเกิน โอเค อีกปัญหาที่เจอนะครับเนี่ยฮะเวลารับบัตรนะฮะโทษทีรับการ์ดเงี้ยก็จะต้องคอยก้ม นะช่องกระจกก็จะแคบ นะครับ ก้มรับบัตรแบบนี้คุณแม่บ้านรับรองว่าไม่ถึงแน่เลยนะฮะทั้งรถก็ต่ำเตี้ยไปด้วย นะครับ นี่นะฮะ ครับก่อนจะฟังข้อเสียก็มาฟังข้อดีกันสักเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คันนี้ก็เทคโนโลยีเต็มนะครับก็มาทั้งกล้องรอบคันนะครับ นี่ฮะ หน้าหลังรอบคันในตัวท็อปเท่านั้นนะแต่ตัวไม่ท็อปก็ขาดหายจนเวอร์วังน่าเกลียดดูดีเหมือนกันนะฮะ สำหรับคนที่จะซื้อก็รู้อยู่แล้วนะครับ นะฮะ เทคโนโลยีมาเต็มแต่ก็ไม่มี blind spot นะครับไม่มี blind spot ขนาดตัวท็อปแล้วก็ยังไม่มีนะครับ การใช้งานไปเรื่อยๆระบบทุกอย่างก็โอเคเหมือนรถปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็สับสนเรื่องเกียร์นะครับคันเกียร์จะอยู่ขวามือปกติรถญี่ปุ่นรถอะไรทั่วไปก็จะเป็นไฟเลี้ยวใช่ไหมฮะอันนี้อย่างที่2ที่เจอนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือ ความเร็ว100ขึ้นไป120ขึ้นไปเสียงลมเข้าเยอะ จนรู้สึกว่าไม่สมราคารถในขับเขาก็พูดกันแบบนี้ผมก็เจอด้วยตัวเองก็เจอแบบนั้นจริงๆ นะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากเปิดเพลงฟังกบเอานะครับอย่างที่4นะเวลาหยิบบัตร รถมันต่ำมันเตี้ยเวลาผ่านบัตรก็จะ เนี่ยฮะผ่านด่านก็จะเอื้อมยากต้องแบบถ้าคุณผู้หญิงนี่ลำบากแน่นอนนะครับ นะฮะ โอเค ความเห็นส่วนตัวนะครับ ในรถราคา 2.99 ล้านนะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างกับรถญี่ปุ่นในราคา 8-9 แสนถึงล้านต้นๆนะครับ นะการใช้งานก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ วัสดุอาจจะดีกว่า ไม่ได้ดีกว่า เอาเป็นว่าประมาณแค่ 10% นะครับ แค่นั้นนะครับ อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ เพราะว่า ใช้งานมาจริงๆแล้วก็ การทรงตัว การเข้าโค้ง การซับแรงสั่นสะเทือนอะไรพวกนี้ ก็ ไม่ได้แตกต่างจนเวอร์วังกับรถญี่ปุ่นที่เราใช้ทั่วไปกันนะครับ ในราคาประมาณล้านหนึ่งล้านต้นๆฮะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วในเมืองนอกเนี่ย มันก็ราคาไม่ได้ต่างกันกับรถ Accord Camry Altis หรืออะไรพวกนี้มากมายนะครับ Civic อะไรพวกนี้ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น แต่เมืองไทยฮะอย่างที่ทราบกันดูกันอยู่แล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็เอาเป็นข้อมูลไว้พิจารณากันนะครับ ส่วนเรื่องข้อดีอื่นๆ อาจจะซื้อเพราะแบรนด์นู่นนี่นั่นก็ คนจะซื้อเขาก็ตัดสินใจกันเอาเอง ผมก็เอามาพูดให้ฟังเล่าให้ฟังหลังจากใช้มา 40,000 กิโลนะครับ มันเป็นยังไงมันดีเวอร์ไหมหรือมันไม่ดีอะไรระดับไหนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ